สวัสดีครับ เจอกันในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืนนะครับผม AS-50 นะครับ PBTC2016 รูปร่างก็ คล้ายๆ Barrett เลยครับ ก็ทรงก็ทรงก็ใหญ่ แล้วก็การซูมก็ซูมได้2เท่า การลั่นก็รัวครับ รัวกว่าบาร์ด้วยนะ แต่ว่า power นี่จะต่ำกว่า Barrett 100% อันนี้ power 90% นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูแล้วกัน พอดีผมก็เล่นสไนไม่เก่งด้วย
Double kill. Triple kill. Chain killer. Double kill. Triple kill.
อัตราการซูมแล้วก็คลิกขวาเนี่ย ซูมสับก็คล้ายๆบาร์นะผมว่ามันตรงดี
Chain killer. Headshot. Chain killer. Chain
ถามว่าแรงไหมผมก็ว่าแรงดีนะครับ
Chain killer.
เรา ส่วนลูกกระสุนก็10นะใส่กระสุนเร็วด้วยนะ
Chain killer.
โอ้โห คือคิดแค่อะไรก็ได้ครับ ผมว่ามันเบาดีนะ ใหญ่เบา
Piercing shot.
ทะลุ2ด้วย ถือว่าโอเคอ่ะ ก็ไอ้ปืนตัวนี้ผมได้มาจากการ เติมเงิน เขาให้ฟรีมา แต่จริงๆมันมีขายนะกับย้อมสีแล้วก็
Chain Slugger.
ย้อมสีแบบสีทองหรือว่าสีดำตัวกล่อง แต่ตอนนี้ยังไม่มีมาขายครับ แต่ก็ถ้ามีมาก็ ผมว่าก็น่าจะซื้อมาเก็บไว้ก็ดีเหมือนกัน ผมก็ไม่ใช่คนเล่นสไนเก่งเลยนะ
Double kill. Triple kill.
คือเราไม่ต้องไปสับก็ได้นะที่จริงไงคลิกสับเนี่ย เราคลิกรัวไปเลยก็ได้เพราะว่าไอ้ปืนนี้มันมีความแม่นยำสูงแล้วก็ลั่นเร็ว นะ แอบเก็บละ ส่วนตัวผมมีกระบอกนี้อยู่ที่7 วัน เสียงก็หนักแน่นดี
Double kill.
อาจจะสู้บาร์ไม่ได้แต่ก็ลั่นเร็วกว่าบาร์
Triple kill. Chain killer. Chain killer. Chain slugger. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain killer. Chain killer.
ก็ มันยิงมันมือดีกระบอกเนี้ย
Headshot. Double kill. Fire in the hole. Triple kill. Chain killer. Chain killer. Killer.
โอ้ยิงเพลินเลย
Chain killer. Chain killer. Chain killer.
<laughs>
Red team win.
โอเคครับผม